โอกาสเบื้องต้นก็อนุโมทนาบุญ กับญาติโยม คณะศิษยานุศิษย์ของตานังของหลวงพ่อ ร่วมทำบุญวันพระวันนี้นะ ทำบุญภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟ สมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละโยมนะ มาเองไม่ได้ เราก็ไม่ได้ว่าตัด บุญกุศลของเราไป ทุกวัดก็จะคล้ายๆกัน ก็คือเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้โอน บัญชี แต่การทำก็ต้อง จบเนาะอาทิตย์จบก็หมายความว่าตั้งใจที่จะสละทรัพย์ ก่อนที่เราจะกดหมายเลข ตอนนี้หลายท่านก็เมม หมายเลขบัญชีของศูนย์ตานังเอ็นนังไว้เยอะแล้วล่ะ นะ ก็ร่วมกันทำบุญแต่ละครั้งก็นะตามกำลัง อาจารย์เคยบอกในกลุ่มไลน์แล้วก็บอกว่า มีน้อยนะให้น้อยมีมากให้มาก ไม่มียกมือ10 นิ้วนะขึ้นพนมอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับใครล่ะ กับบุคคลที่เขามีทรัพย์สมบัติที่จะทำได้ กับอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพใหญ่เนาะ เจ้าภาพใหญ่คือใคร คุณแม่สมพิษแทรกคำเป็นประธานอุปถัมภ์ ทุกๆอย่างในศูนย์แห่งนี้นะค่าน้ำค่าไฟค่าเงินเดือนคนงาน ค่าภัตตาหารนะ ที่เกินจากญาติโยมเขาร่วมทำบุญมา นี่เราก็อนุโมทนา ฉะนั้นการทำบุญอาจารย์บอกอยู่เสมอนะ พูดกับคนที่อยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่กับคนในในนี้เราปฏิบัติ ญาติโยมที่ทำบุญข้างนอกบอกอยู่เสมอว่าการทำบุญไม่ให้เกินตัว บรรดาบุญทั้งหลายบุญที่จะใช้เงินมีอยู่ข้อเดียว ก็คือทานน้ำใหม่ บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน นอกนั้นเอากายของเรานี่แหละ เข้าไปตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลการเจริญภาวนา การฟังธรรม การบำเพ็ญประโยชน์ การอนุโมทนาส่วนบุญ การให้ส่วนบุญ หรือว่าการแสดงธรรม แสดงธรรมอาจารย์เคยพูดเนาะ ถ้าเป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือ ตั้งใจปฏิบัติ เดินช้าๆนั่งช้าๆสำรวมสายตานั่นแหละคือแสดงธรรม ยิ่งกว่าการพูดจะอีก เวลาพูดนี่ยังได้น้อยกว่านะอย่างพวกเราเนี่ย แต่ไม่ให้เสแสร้งนะ ทำมาจากใจที่เห็นประโยชน์ของการกำหนด นั่นก็คือการแสดงธรรมส่วนหนึ่ง การอนุโมทนาบุญก็ง่ายนะ เราเห็นใน Facebook ใน LINE ในกลุ่มของเรามีคนทำบุญเนี่ย เราก็น้อมจิตอนุโมทนาบุญไปกับเขาด้วยก็จะได้บุญในส่วนนี้ อนุโมทนาบุญนี่มันจะนะไปลดกิเลสไอ้ตัวที่เป็นริษยาเนาะ ริษยาคนอื่น ฉะนั้นคนเราในสมัยนี้ในสังคมนี้ ยินดีกับคนดีกับความดีที่คนอื่นเขาทำนั้นน้อย ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาจริงๆนะ ก็อิจฉาริษยา อยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ดีในครอบครัวเดียวกันก็ดีบางครั้งลูก พ่อแม่เดียวกันก็ยังอิจฉากัน ฉะนั้นการอนุโมทนานี่เป็นส่วนที่เราควรจะฝึกไว้ แต่ก็ระวังด้วยเนาะมันมีอนุโมทนาบาปด้วยนะ ไปยินดีกับบาปที่คนอื่นเขาทำตัวนี้ก็ต้องระวังนะ ฉะนั้นการดูข่าวดูอะไรนี่ให้สติอยู่เสมอคนที่อยู่ข้างนอก คนอยู่ข้างในนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูอยู่แล้วนะ แต่ว่าใจที่เคยได้ฟังได้ยินมันนั่นแหละมันจะปรุงแต่งต่อ เพราะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกนะ ดูอะไรเห็นอะไรฟังอะไรแล้ว ทำให้โลภะเกิดทำให้โทสะเกิดทำให้โมหะเกิด ทำให้ความโกรธความอิจฉาริษยาเกิดอย่าไปดู ดูไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เราต้องเลือกเมื่อเรากินอาหารเราก็เลือกอาหารที่ดีๆอาหารที่อร่อยอาหารที่เป็นประโยชน์ อาหารที่เข้ามาทางตาก็เช่นเดียวกันนะ ต้องคอยสังเกตดูจิตใจของตัวเอง ถ้าจิตใจน้อมไปทางโลภะโทสะโมหะ น้อมไปทำกิเลส เราก็อย่าเอามาใส่ตัวเรา แล้วก็วันๆเนี่ยให้เรา ดูจิตดูใจของตัวเองให้มากกว่าดูคนอื่น นะถ้าตามปกติทั่วไปเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กันเนาะ บางทีนั่งดูคนอื่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะดูตัวเองไม่เคยดูนาทีเดียวก็ไม่เคยดูเลย เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงคือใจนั่นเองดูจิตดูใจของตัวเอง ฉะนั้นผู้ที่เคยปฏิบัติธรรมไปแล้วนะ ไม่มีอะไรเขาก็จะกลับมาดูตัวของตัวเองแม้แต่การทำงานเขาก็ดูตัวนะ อย่างโยมล้างจานล้างถ้วยอะไรพวกนี้นะก็อยู่กับกายอยู่กับการที่เราทำ นั่นก็เรียกว่ามาดูตัวเอง ฉะนั้น ถ้าปริมาณมันเกินไปแล้วก็ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองจิตใจเราโกรธไปด้วยโมโหไปด้วย บางทีเราก็แบ่งไม่ออกนะรักคนนั้นชอบคนนี้รักพรรคนั้นชอบพรรคนี้ ใครมาว่าให้พรรคเราใครมาว่าให้คนที่เราชอบเราก็โกรธเขาอีก หรือว่าคนไหนที่ไปสนับสนุนคนที่เราเกลียดพรรคที่เราเกลียดเราก็เกลียดคนนั้นอีก บางทีไม่รู้ซะเลยก็ดีกว่านะ นี่ให้สติไว้วันพระละโยมที่อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกกิเลสเยอะนะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรสนะกายสัมผัส กิเลสเกิดถ้ารู้ไม่ทันก็ไหลไปตามกิเลสก็สร้างกรรมอีก กรรมก็กลายเป็นผลของมันนะกิเลสกรรมวิบากเคยได้ยินเนาะ นะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ต้องกำหนด รู้ให้เท่าทันอย่าปล่อยไปตามนั้น ในช่วงนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ ก็ต้องยอมรับในเรื่องของ วิบากกรรมที่มีอยู่ ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะมันเกิดจากกรรมเก่า ที่เราเคยทำไว้ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าโลกใบนี้ก็ดีนะประเทศนี้ก็ดี คนบางคนก็ไม่เดือดร้อนอะไรเลย แต่คนบางคนก็ว่าทำไมมันเดือดร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวก็อันนั้นมาเดี๋ยวก็อันนี้มา ขัดสนตรงนั้นตรงนี้นะน้ำท่วมบ้างเป็นโรคนะ เขามีโรงพยาบาลกันเราไม่มีบ้างเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเฉยๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเหตุ ฉะนั้นต้องสร้างบุญให้เยอะๆนะบุญอย่าไปเน้นแต่ทานอย่างเดียวเนาะมันง่ายไปนะ ครูบาอาจารย์สายไหนก็แล้วแต่สายวัดป่าก็เหมือนกันท่านจะพูดว่านะ ทานเนี่ยโจรมันก็ทำได้นะ แต่ว่าศีลเนี่ยโจรมันทำไม่ได้หรอกนะ ฉะนั้นต้องเริ่มจากการรักษาศีล แล้วการรักษาศีลเนี่ยบอกแล้วว่ามันจะทำให้เราไม่มีเวรมีภัย นะดูที่ว่าศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นะสร้างเวรสร้างภัยทั้งนั้นเลยนะโยมนะ ฉะนั้นนะรักษาศีลให้ดีช่วงนี้นะภัยต่างๆถ้าเป็นวิบากกรรมก็หนีไม่รอด แต่ว่ากรรมใหม่ของเราจะไม่มีไง กรรมเก่าก็ใช้ไปเดือดร้อนไปแก้ไขปัญหาชีวิตไป ปัญหามีไว้ให้แก้นะไม่ได้มีไว้ให้กุม ฉะนั้นเราก็ต้องใช้สติปัญญาที่เรา สะสมมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติในทางธรรมนั่นแหละนะ ถ้าไม่งั้น เราจะไปแก้ปัญหาด้วยการทำที่ไม่ดี อย่างบางคนเดือดร้อนในครอบครัวไม่มีเงินจะใช้ก็ไปทำทุจริต นะไปลักของเขาไปจี้ไปปล้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละก็แก้ปัญหาไม่ถูกต้อง ไม่มีก็ต้องยอมรับ แล้วก็พยายามหาแล้วก็ประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็นไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับคนอื่นเขา แล้ววันนี้ญาติโยมท่านใดเป็นวันพระยังไม่ได้สวดมนต์หลังจากนี้ไปก็สวดมนต์เนาะ ไม่ได้ภาวนาก็ภาวนา วันพระนี้ให้ได้นะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะ ไม่มากก็น้อยนะอย่าให้ขาด ให้เป็นเสบียงเนาะเพราะว่าตายไปแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เตรียมกันไว้เลยนะ เราถามใครก็ตามส่วนมากก็จะเตรียมทรัพย์สมบัติที่จะใช้ในโลกนี้กันมากกว่าหาทุกวันทุกวัน แต่พอถามว่าวันนี้ได้หาเสบียงไว้ที่จะไปในโลกหน้าบ้างไหมบางคนนึกไม่ออก ไม่รู้ว่าทำอะไรได้มั่งนะที่จะเอาไปในโลกหน้าบ้าง ยิ่งไม่ได้รับการสั่งสอนก็ยิ่งไปใหญ่เลยหาแต่ทรัพย์สมบัติที่จะใช้ในโลกนี้ ได้ทรัพย์สมบัติที่จะใช้ในโลกนี้แล้วก็แปลงให้เป็นทรัพย์อริยทรัพย์ไม่ได้อีกก็ไม่มีปัญญานั่นเองนะไม่มีกัลยาณมิตรที่จะคอยบอก ฉะนั้นเราอย่าไปทิ้งการสะสมทรัพย์ทั้งสองอย่าง ทรัพย์ที่ใช้ในโลกนี้ญาติโยมก็ต้องสะสมไม่มีเงินก็ลำบาก ทรัพย์ที่จะใช้ในโลกหน้าเราก็ต้องสะสมซึ่งใช้เวลาไม่นาน ทรัพย์ในโลกหน้า นั่งภาวนา5 นาที10 นาทีนี่ก็ได้แล้ว งดเว้นจากการปาณาติบาตนี่ก็ได้แล้วฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้แล้วเห็นไหม แต่ จะทำเป็นหรือเปล่าจะคิดเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ บางครั้งเรารู้หมดนะว่าทำอะไรดีทำอะไรไม่ดีรู้หมด แต่ไม่ทำ ปล่อยให้ชีวิตหมดไปแต่ละวันแต่ละวันอีกไม่กี่วันก็ตายแล้ว พอตายแล้ว จับอะไรไม่ได้คว้าอะไรไม่ได้ ตอนนั้นมันจะให้ใครมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ลูกหลานทำบุญให้บางทีก็ไม่ถึงนะ มันต้องอยู่ในภพภูมิที่จะได้รับ ฉะนั้นเราทำเราเองเนี่ยดีกว่า หลวงพ่อพยอมพูดดีนะ ท่านบอกว่า จะทำบุญเองหรือว่าจะให้ลูกหลานเขาทำให้ จะสวดมนต์เองหรือว่าเราจะให้พระสวดให้ นี่ก็ ฟังธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเราตายเนี่ยลูกหลานฟังแล้วก็อุทิศกุศลให้ถึงไม่ถึงก็ยังไม่รู้เลย สู้เราฟังเองไม่ได้ เราฟังเองเนี่ยดีที่สุด แต่ใจที่จะนึกอย่างเงี้ย จะมาอย่างเงี้ยมันมายากนะ ถ้าใจเราน้อมมาทางธรรมะอย่างพวกเราปฏิบัติกันเนี่ยคงจะไม่ยากหรอก เพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว แล้วก็ใจเราเข้มแข็งพอที่จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ทำในสิ่งที่ดี เป็นการ สะสมบุญ ไปในโลกหน้าได้อย่างสบายๆแล้วก็วันนี้ทุกท่านก็คงจะได้ทำกันเต็มที่นะ ตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องสะสมบารมีตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ทำให้ติดต่อต่อเนื่องนะอย่าให้จิตมันตกไปอยู่ในอกุศล นะเพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดเมื่อไหร่อกุศลก็เอาไปกินนะคิดอย่างนี้เสมอนะ ขาดทุนนะไม่ใช่ว่าเราไม่กำหนดแล้วไม่เสียไม่ใช่งั้นนะ ไม่กำหนดว่าก็เสียของที่มีอยู่มันก็ลดระดับลง นะเขาเรียกว่ากำลังมันลดลง อาจารย์เคยประมาเหมือนเต่าขึ้นกองไฟ เต่าขึ้นกองทรายสูงเท่าไหร่มันก็จะลงมากเท่านั้น ฉะนั้นเราต้องประคองรักษาจิตของเราให้อยู่ในกรรมฐานทั้งสี่ นั่นก็คือกายเวทนาจิตธรรม อีบทย่อยก็อย่างที่ย้ำอยู่เสมอนะสติต้องมาก่อนเสมอคือต้นจิต แล้วก็กำหนดไปตามนั้น ถ้าไม่มีสติแล้วก็สติสัมปชัญญะ ธรรมสองอย่างนี้ต้องเอามาใช้ สติก็คือรู้ตัวก่อนที่จะทำสัมปชัญญะก็รู้ตัวในขณะที่ทำ แล้วก็สัตถกะสัมปชัญญะอีกตัวหนึ่งนะเอามาใช้ จะทำอะไรที่แปลกออกไปจากกิจที่เราเคยทำพิจารณาก่อน ว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ควรหรือไม่ควรเหมาะหรือไม่เหมาะเป็นโทษหรือเป็นคุณ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แต่ถ้าเป็นการทำกรรมฐานทั่วไปนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เราจะเดินจงกรมก็ไม่ต้องพิจารณาว่าการเดินกรมมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าไม่เดินจงกรมนั่นแหละต้องพิจารณาแล้วทำไมถึงไม่เดินจงกรม นะหรือว่าปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันตื่นแล้วจะลุกขึ้น ลุกดีหรือไม่ลุกดีนะ จิตสองอีตอนใจเนี่ยก็ต้องใช้สัตถกะสัมปชัญญะ ลุกแล้วมีประโยชน์อะไรไม่ลุกแล้วมีประโยชน์อะไร การกำหนดก็เหมือนกัน ขณะที่เรากำหนดใส่ต้นจิตกับไม่ใส่ต้นจิตอันไหนมีประโยชน์กว่ากัน พวกนี้เป็นสัตตกสัมปชัญญะทั้งหมดพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่จะทำต่อไปนี้เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ถ้าปัญญา เราดีใจเราเข้มแข็งมันจะไหลไปทางกุศลทั้งหมด แต่ถ้าใจเราไม่เข้มแข็งไม่ดีพอมันก็จะไหลไปทางความขี้เกียจนั่นแหละ มันก็เข้าข้างตัวเองอยู่ตลอด ก็ทำให้เรา อยู่ที่เดิมมันก็ถอยหลังไปที่เก่าถอยหลังไปกว่าเก่าอีก อันนี้ก็ฝากไว้นะวันนี้